ต่อไป สูออกมา ต่อไป กูบอกนี่กันต่อไป บักอ๋อง บักอ๋องนี่นะมันเอื้อท่านขายแคบนี่ใช่ป่ะรถเหลืองสุดจำได้ป่ะ ในโรงเรียนนั่นละ ที่พ่อซักเป็นคนเฮ็ดไปรถเหลืองๆคันนี่ นั่นละพ่อซักเป็นคนเฮ็ดไป บักอ๋องเรียนจบช่างกล ก็เลยถามให้ไอ้อ๋องเจ้ารู้จักไอ้เพชรป่ะ เพชรบ้านโกย ห้วยหมู่เฮานี่แหละว่าท่าน บักเพชร เป็นอ้ายบักกอง บักกองนี่มีแผลเป็นบ่แม่น ที่มีอันที่มันมักอ่านหนังสืออยู่ดอนพิษน่ะ เข้าใจไหม นั่นละ สุจำไว้นะ แล้วสุจำ เดี๋ยวกัน เราอยู่ไส เราไปบิณฑบาตบ่ มอมต้นได้ปะ นั่นละเขาอีปูเป้ได้ปะนั่นละหมูสัว รุ่นน้องกูลงมา มอมก็บ่แม่น ขวนแม่ง มอมยังก็ <laughs> ขวนแม่ง มอมต้น แล้วบวชที่วัดมันก้อย เห็นรูปแล้วปะ แต่กูบ่ได้ถ่ายแต่คนถ่ายมาว่า แล้วบอกเรียกอ๋อง บักอ๋องนี่เป็นหมู่เดียวกันกับบักเพชร พ่อบักกงอะนะ ไอ้ฟ้าวหนีนะบักลานะ ซุมเลียนายเขาเจ้าเอิ้น ฮอดผู้ใดบางคนหมดละ กูเป็น ลูกหลานแท้ๆเป็นน้องแท้ๆสิมายึดบ้านกูเบิ่งเอาครับ เขาเอิ้นว่าหยังครับพี่น้องหลังเดียวกัน ทหารครับ เป็นนักข่าวเป็นนี่ยังนี่อยู่นี่ครับ ค่ายกอประภาสีซื้อโอเล่ครับ เห็นแล้วบ่ครับหัวงอกครับ มันมีปัญหาอะไรวะ กับ ตู้เติมเงินนี่กี่นะ ถ้ามันมีปัญหาอะไร ต่อไปนะ สมัครแม่งเข้าไปแล้วมึงนี่ เติมไปกันเนี่ย สมัครแล้วว่า เห็นไหมแค่นั้นถ้ามองหาเติมมันมองมันหาเติมมันเติมยาก แต่วันทุกข้อมันสิดียังสิดีแท็กกับสิดียังสิมันน่าเฮ็ดได้ วันทุกข้อ เติมให้เขาเติมเขาเบอร์เจ้าของได้ดีแท็กทูมูฟ ดีแท็กทูมูฟเฮ็ดออกมาได้มือนี่แค่นั้น ผู้ใดว่าเฮ็ดตู้เติมเงินหน้าบ้านได้กี่จากว่านะ เติมสูงสุด 50,000 บาท 50,000 บาทนี่นะ มึงเติมจากมือมันนะแล้วเงินเข้าไปใส่ มันเอาเงินเข้าไปใส่นะ นั่นละจำไว้